1นะครับ จงซื้อเมื่อตอนที่คนอื่นกลัวเนี่ยชัวร์อยู่แล้วนะครับเปรียบเทียบกับการซื้อแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะครับที่มันลดราคาคือถ้าแฮมเบอร์เกอร์มันที่เราชอบมากๆเนี่ยมันลดราคาประมาณ 90% โอ้เรา happy มากแล้วเราอยากจะซื้อเพิ่ม เช่นเดียวกับในตลาดหุ้นนะครับถ้าราคาตกลงมามากๆแล้วหุ้นยังยอดเยี่ยมอยู่เจ๋งมากๆอันนี้เราอาจจะต้องซื้อเพิ่มเช่นเดียวกันนั่นแปลว่าถ้าเราเจอเพชรงามเนี่ยเป็นเพชรในตมเนี่ยยิ่งราคาถูกเท่าไหร่อันเนี้ยยิ่งดีแต่ต้องวิเคราะห์ดีๆเนาะในสมัยนี้นะครับอย่าโดนหลอกนะฮะ หลายบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยตอนนี้ต้องระวังเหมือนกันเนาะนะฮะ สอง อย่าพยายามเดาจุดต่ำที่สุดของตลาด หลายคนเนี่ยผมว่าเสียโอกาสดีๆ เพราะว่ารอจังหวะดีที่สุดครับ รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกแต่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าอย่าพยายามจับจังหวะตลาดมากเกินไปนะดูได้บ้างแหละนะดูบ้างดีโอเคแหละนะครับติดตามบ้างโอเคแต่อย่าจับจังหวะ timing มากจนเกินไปสิ่งสำคัญเนี่ยนะฮะ คือเราเห็นมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์แล้วก็ราคาที่เหมาะสมจริงไหมถ้าเราเห็นแล้วเราเข้าใจเราก็จะลงมือทำทันทีนะครับแต่หลายครั้งเนี่ยการรอ มันก็จะมีข้อดีก็ได้เนาะนะฮะเราก็ต้องมีข้อดีข้อเสียแหละนะครับคุณปู่บอกว่าถ้าเราเข้าใจมันจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรอก็ได้นะแต่ผมแค่อยากจะแย้งเสริมนิดๆนะครับว่าหลายครั้งการรอเนี่ย มันก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็เสริมกันไป ส่วนที่3นะครับจงใช้เงินอย่างชาญฉลาดในช่วงที่คนอื่นเขากำลังลังเลอยู่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเล่าให้ฟังถึงในช่วงประมาณปี 2008 ถึงปี 2009 นะบอกว่าเขาใช้เงินทุนแบบลงทุนในหุ้นแล้วก็พันธบัตรแบบชาญฉลาดมากๆนะเพราะเห็นโอกาสที่ตลาดพันธบัตรของบริษัทมันอยู่ในช่วงที่ไม่ปกติครับ ราคาของพันธบัตรตอนช่วงนั้นถูกมากถูกแสนถูกเลยให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจมากๆเช่นพันธบัตรบางชุดให้ผลตอบแทน 9% แล้วก็ มีการคุ้มครองเงินต้นที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้จังหวะนั้นในการเข้าไปลงทุน อย่างที่4ครับ ยึดมั่นแต่ต้องยึดมั่นในความเข้าใจของตัวเราเอง ความสำคัญคือมันไม่ใช่คือการคาดการณ์ตลาดนะครับทุกคน หรือการคาดการณ์ราคาหุ้นอันนั้นไม่สำคัญเลย แต่อยู่ที่การเข้าใจมูลค่าที่แท้จริงของการ ทำธุรกิจของบริษัทนั้นที่เราเข้าไปลงทุนว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจในพื้นฐานของสิ่งที่เราลงทุนอยู่ เราไม่ต้องกังวลความผันผวนระยะสั้นนะครับ ไม่ต้องสนใจ และข้อคิดที่5คือวิกฤตคือโอกาส แน่นอนครับ เวลาที่เราเจอวิกฤตเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะเราก็ไม่กล้า ถ้าเราไม่ได้ทำการบ้านมากเพียงพอ งั้นถ้าเราเจอวิกฤตแล้วเราทำการบ้านมามากเพียงพอ เราก็ จะสามารถคว้าโอกาสได้ค่อนข้างจะ เร็ว แล้วก็ ตลาดมันจะกลับตัวเร็วมากๆ เราก็มีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ แต่ถ้าเราไม่ทำการบ้านเลย เราก็1คือเราจะไม่กล้า หรือ2คือเราอาจจะพลาด ไอ้วิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันอาจจะกลายเป็นหายนะก็ได้ไงนะทั้งที่เราแบบโอ้โหรอคอยมานานมากๆแล้ว